ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง หนึ่งล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี หนึ่งห้าหนึ่ง แปดหกหก สามสามสองแปด คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
ต่อมาข้อ สิบสี่ นะครับ Four metals labeled R, T, X, and C have the following characteristics. R fizzes when added to dilute hydrochloric acid. T is precipitated when R reacts with an aqueous solution of a compound of T. X is the only one of these metals that occurs naturally on Earth uncombined with other elements. C is the only one of these metals manufactured commercially by electrolysis of one of its molten compounds, whereas R and T can be manufactured by heating their oxide with carbon. What is the order of reactivity of these metals from most to least reactive? ก็โจทย์พูดว่า โลหะสี่อัน ระบุ R T X และ C have the following characteristic มีลักษณะต่อไปนี้ R fizzes when added to dilute hydrochloric acid. Fizzes นะครับ F I Z Z เนี่ยก็คือหมายถึงการสร้างแก๊ส ก็คือการเป็นฟองนะครับ R เนี่ย R เป็นฟอง เมื่อละลายไฮโดรคลอริกแอซิด ข้อสอง T is precipitated T เนี่ยตกตะกอนหรือตกผลึกนะครับ When R react with an aqueous solution of a compound of T เมื่อ R ทำปฏิกิริยากับสารละลายในน้ำของสารประกอบ T ต่อมาข้อ X X is the only one of these metals. X เป็นโลหะเดียวของเหล็กเหล่านี้ That occurs naturally ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ On Earth and combined with other elements บนโลก โดยไม่ได้รวมกับธาตุอื่น ต่อมา C is the only one of these metals. C เป็นธาตุโลหะหนึ่งเดียว ที่ผลิตทางการค้า โดย อิเล็กโทรไลซิส ของหนึ่งในสารประกอบที่ถูกหลอม Whereas R and T ในขณะที่ R และ T สามารถถูกผลิตได้จากการให้ความร้อนแก่ออกไซด์คาร์บอน What is the order of reactivity of these metals? <coughs> ลำดับของความรุนแรงในการเกิดปฏิกิริยา จากมากไปน้อย เป็นอย่างไร ก็โจทย์นะครับให้ธาตุโลหะมาสี่อันก็คือ R T X C ต้องการให้เราเนี่ยทำการจัดลำดับ reactivity จากตัว ลักษณะที่ระบุมาให้ ในการที่จะจัดลำดับของ reactivity ได้นะครับ ก็ต้องมา ดูลักษณะของมันก่อน เขาบอกว่า R เนี่ยเป็นฟองเมื่อละลายกับ hydrochloric acid T ตกตะกอนเมื่อทำปฏิกิริยากับสารละลายในน้ำของสารประกอบ T X เป็นโลหะเดียวของเหล็กเหล่านี้ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ บนโลกโดยไม่รวมกับธาตุอื่น C เป็นธาตุโลหะหนึ่งเดียวที่ผลิตทางการค้าโดยอิเล็กโทรไลซิส ของหนึ่งในสารประกอบที่หลอกหลอม ในขณะที่ R และ T สามารถผลิตได้โดยการให้ความร้อนกับออกไซด์ อย่างแรกที่น่าสนใจเนี่ยเขาบอกว่า X เป็นธาตุโลหะ ที่เกิดขึ้นธรรมชาติและไม่รวมกับธาตุอื่น การที่มันไม่รวมกับธาตุอื่นเนี่ย แสดงว่ามันไม่ค่อย reactive ฉะนั้น X เนี่ยก็น่าจะเป็นอันสุดท้าย ต่อมาเขาบอกว่า T เนี่ยตกตะกอนเมื่อ R ทำปฏิกิริยา กับ สารประกอบ T หรือก็คือ T อ่ะ reactive น้อยกว่า R เพราะว่า T ตกตะกอน ก็คือตอนแรกอ่ะมีสารประกอบ มีสารละลาย T อยู่ แล้วพอใส่ R ลงไป R ไปแทนที่ T การที่ R ไปแทนที่ T เนี่ยแสดงว่า R reactive มากกว่า T นะครับ สมมติเรามีแค่นี้นะครับ แล้วก็มาดู choice T น้อยกว่า R อันนี้ R มากกว่า T อันนี้ R มากกว่า T อันนี้ T มากกว่า R ก็เลยผิด R มากกว่า T T มากกว่า R R มากกว่า T T มากกว่า R R มากกว่า T นี่ก็จะตัด choice ไปได้เยอะเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเราดูต่อจาก choice ที่เหลือเนี่ย choice A B D แล้วก็ F เนี่ย จากที่ดูเมื่อกี้เราดูแล้วบอกว่า X เนี่ยเป็นธาตุที่เกิดโดยธรรมชาติ โดยไม่รวมกับธาตุอื่น ฉะนั้น X เนี่ยก็น่าจะเป็นอันสุดท้าย จริงอยู่นะครับว่าถ้าเอาจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่จำเป็นว่าจากสี่ธาตุนี้จะ X ต้องเป็นอันสุดท้ายเสมอไป แต่ว่าในบริบทของโจทย์เนี้ย การการที่เขาบอกมาคือข้อมูลของ X เนี่ยมีแค่บรรทัดเดียวเลยนะครับ ว่า X เนี่ยเกิดขึ้นโดยธรรมชาติแล้วไม่รวมกับธาตุอื่นเลย uncombined with other element แสดงว่าโจทย์เนี่ยจะสื่อว่า X เนี่ย reactive น้อยที่สุดนะครับ ฉะนั้นก็จะเหลือ choice A กับ choice F การที่เราตัดตัว C ออกไปจากอันสุดท้ายเนี่ย เพราะว่า C อ่ะทำได้โดยการเกิด electrolysis หรือก็คือมันมีการเกิด compound ได้ ในขณะที่ X เนี่ยมันไม่ combine กับอะไรเลยนะครับ คือ X เนี่ยน้อยกว่าตัว C ก็คือ X น่าอยู่อันสุดท้าย ก็เหลือการจัดแค่ R G แล้วก็ T ว่าอะไรจะเรียงยังไงนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าตัว C เนี่ยเป็นธาตุโลหะชนิดเดียวที่ผลิตทางการค้าโดยการอิเล็กโทรไลซิส แล้วก็เรารู้ว่า R เนี่ยเป็นฟองเมื่อละลายไฮโดรคลอริก เขาบอกว่าตัว C เนี่ยผลิตโดยอิเล็กโทรไลซิส แต่ R กับ T เนี่ยผลิตโดยการให้ความร้อนออกไซด์ของมัน ฉะนั้นตัวที่ทำปฏิกิริยาอิเล็กโทรไลซิสได้เนี่ยแสดงว่ามันต้อง reactive มาก เพราะอิเล็กโทรไลซิสเนี่ยก็คือเป็นการเกิดการแทนที่กันของธาตุนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าตัว C เนี่ยเป็น the only one of these metals ที่เกิดอิเล็กโทรไลซิสได้ ฉะนั้น C เนี่ยก็เลยเป็น most reactive ดังนั้นระหว่าง choice A กับ choice F C most reactive ก็คือข้อ F นะครับ ก็เลยตอบข้อ F สำหรับข้อนี้ ทีนี้สรุปนะครับก็คือจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ย เราต้องการเทียบ reactivity สิ่งแรกที่เขาบอกเลยคือ X เนี่ยเป็นธาตุเดียวนะครับ the only one ที่ไม่รวมกับธาตุอื่น แสดงว่า X เนี่ยเป็น unreactive ที่สุด ถัดมาเราก็ดูพบว่า T เนี่ยคือเมื่อ R ทำปฏิกิริยากับสารละลายของสารประกอบ T ตัว T เนี่ยตกตะกอนออกมา แสดงว่า T อะ reactive น้อยกว่า R จากสองข้อมูลนี้เนี่ยทำให้เราตัด choice ได้เหลือ choice ข้อ A กับข้อ F ทีนี้เขาบอกว่าตัว C เนี่ยเป็นธาตุเดียวที่ทำ electrolysis ได้ในบรรดาสี่ธาตุนี้ แสดงว่า C เนี่ยเป็น reactive ที่สุด ก็เลยตอบข้อ F นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะลองเดาดูว่าอะไรน่าจะเป็นธาตุอะไรเนี่ย อย่างเขาบอกว่า R เนี่ยเกิดฟองเมื่อทำปฏิกิริยากับไฮโดรคลอริก ก็ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คืออาจจะเป็นซิงค์นะครับ แล้วก็ T เนี่ยตกตะกอนเมื่อทำปฏิกิริยากับ R R เนี่ยก็ที่เป็นไปได้ก็คือตัวที่สามารถไปแทนซิงค์ได้เนี่ยก็คือเลดนะครับ X ที่เป็น unreactive ก็น่าจะเป็นพวก silver นะครับ แล้วก็ C เนี่ยเป็นธาตุเดียวที่ electrolysis ได้จากสารประกอบที่ถูกหลอม ที่เป็นไปได้เนี่ยก็คือโซเดียมนะครับ สรุปข้อนี้เนี่ยการจัด reactivity เนี่ยก็คือการการให้เราเทียบลักษณะของแต่ละธาตุดูนะครับไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องแบบเดาธาตุให้ได้เป๊ะๆว่าอะไรเป็นธาตุอะไร เพราะว่าจุดประสงค์ของข้อนี้เนี่ยคือการจัดระดับ reactivity นะครับ ไม่ได้ให้เราหาว่าธาตุนี้คือธาตุอะไรนะครับดังนั้นข้อ สิบสี่ ก็เลยตอบข้อ F นะครับ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool